ว่าถูกคักเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่ากระถือของมันเด้อเนาะ
ครับ
อืมเรื่องก็ได้เนาะม่วนก็บ่เกลียดกับกระถืออยู่ได้
ถูกอีกติปู่งวดนี้ก็ดาย
คือเออถ้าเพิ่งบ่เชื่อ
ครับ
มาคุยคือกันอยู่มาบ่ได้คือคุยค่ะ
ครับ ครับ
ถึงมาคุยเด้อถ้าเบิ่งเด้อบ่เกลียดว่า
ครับ
เห็นบ่ของจริงของแท้นะครับ ของแท้ครับเออฟันธงครับเรียกนั่งเอาครับบ่ได้บ่ได้ชักเอาคือปูครับพวกน่ะมันว่าให้พ่อ
เลขนอนเอา
อืมเออมันนอนเอาเพราะมันคือนอนคิวคู่ขวดมันนอนคิวคู่ขวดจะเริ่ม
สายไฟ ครับ
มันผีแล้วไปถึงมันอยู่บ่ก็เรื่องเออไปถึงให้มันฝันคู่มือบ่คือจังไดอืมอันนี้บ่แม่นเด็กนั่งบ่แม่นเด็กชักครับอืมเด็กนอนเอาครับคุณน่ะมันไปโชดพอน่ะนะเรียกอ้วนน่ะอืมมาคักมันเนี่ยว่ามันคนละอาจารย์เนาะอืมบ่ชักมันสิเข้าจังไดเรื่องคำว่านิมนต์ปู่สิให้นั่งอยู่ซื่อๆติอืมนั่งซื่อๆมันสิเข้าอยู่มันก็งอกๆแงกๆโอ๊ยมันก็หาหม้องมันก็หาหม้องเสียบชาร์จสายไฟนั่นตัว อืมมันบ่เป็นบ้าเด้อ
ครับปู่
แต่ว่าไม่คู่เป็นบ้าแล้วทุกทักไอ้เรื่องทุกทักงักงักอยู่แล้วบ่ทักมันสิเข้ามันก็ฮ้อนซะก่อนตัวฮ้อนฮ้อนหาหม่องเรื่อง
ครับ
หาหม่องเข้าให้มันได้อืมมันจะเฮ็ดเซเวคืออยู่มันสิเฮ็ดได้นั่งว่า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 ถึงมึงแล้วมาเขาจะปึ๊กเรื่องมันจะเรื่อง
ครับ
มันบ่ได้เรื่องเฮ็ดจังซั่น
ครับปู่
มันต้องชักซะก่อนเด้อลูกเด้ออืม
ครับ
มันฮ้อนเด้อมันต้องฮ้อนหาหม่องเข้าไหมเอิ้ม
ครับ
อย่าอธิบายหมดทุกอย่างเลยอะไรก็ได้ลูกหลานสงสัยน่ะแหมพ่อก็ได้อธิบาย
ครับปู่
รู้ชักอีกแล้วเด้อคือถ้าเบิ่งเด้อมันพูดได้ว่าชักว่าช่างเขาว่ามันพูดเป็นบ้านะเรื่อง
ครับ
บ้าอีหยังวะ
บ้าห่างบ้ามีล่ะปู่ บ้า
เรื่องเบ้าถือ
บ้าได้เฮ็ดได้ บ้าได้เฮ็ดได้สร้างนะปู่
พ่อบ้าว่าเรื่อง
พ่อบ้าครับ
ดีก็บ้าไปหาเว่าขวนคนผู้เรื่องเนาะเรื่องเนาะเออเว่าให้คนทั้งได้บาปทั้งได้กรรมทั้งได้ทุกข์พร้อมนะเรื่อง
ครับปู่ ครับ ครับปู่
บ้าคือแม่คู่ผ้าคนมวนมันเป็นแต่บ้าเรื่อง
ครับ
บ้าได้เงินได้คำบ้าได้ฟ้อนได้ร่ำบ้าได้ทำบุญนะเรื่อง
ได้ยิน
ครับปู่
ได้ทางวัดว่าอารามนะเรื่อง
ครับ
บ้าคือคือคนกราบคนไหวแสดงว่าลูกหลานพอบ้าเหมือนน้องลืมเนาะ
ครับปู่
บ้าเหมือนบ่ลืม
ครับ
หาว่าผู้เว้าน่ะมันบ้านะแม่งบอก
ครับ
จ้าปู่
เออช่วงนี้เขาสติดีเหมือนเขาสติดีแล้วก็มีสตังค์ด้วย เข้าใจไหมแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยเนาะ
ครับปู่
ลูกหลานพออืม ได้บุญเมื่ออืมจากคนกำลังสิบ้า อืม ได้ฟังพอชาวบ้านทั้งชื่อ
ครับปู่
อืม พอพอพอบ้ากว่าเขา น่ะพอเพิ่นให้ตัวอย่างให้เบิ่งเป็นตัวอย่างอืมนี่คือการบ้าของพ่ออืมบ้าทำให้คนสนุกสนาน บ้าทำให้คนหัวเราะได้บ้าทำให้คน เออ มีเงินมาทำบุญนะลูกเนาะอืมเออบ้าแบบอีพ่อนี่เป็นจะบ้าหรือว่าท่านว่าเนาะอืมมันบ่แมันคนบ้าดอกยืม
ครับ ครับปู่
เออ นั่นล่ะ คนบุญก็นี่อืม เขาเออคนทำบุญ เขาก็เลยอิจฉาตาร้อน เออ ผู้ละคนก็คิดบ่ดี
ครับ
คิดบ่ดีบารมีก็เลยบ่เกิด อืมคิดบ่ดีทำบ่ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือ เราสนองกรรมกรรมมันเราสนองกรรมนะเรื่อง
ครับปู่
ทำไม่ดีวันนี้วันหน้า อาจจะยังไม่ได้รับ อาจจะเป็นชาติหน้า หรืออาจจะเป็นเดือนหน้าก็เป็นไปได้เนาะ
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง อืมมันมีเหตุและผลเออมันมีทุกอย่างนั่นแหละอืมมันอยู่ที่การกระทำพ่อก็ยังบอกอยู่ได้เรื่อง
ครับปู่
เพราะฉะนั้นอืมการกินการทานการทำบุญให้เกิดจากจิตเกิดจากใจ เออมันจังจะได้บุญได้กุศลเฮาได้มาเฮ็ดมาสร้างมากินมาทาน เออขุดขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองสร้างศาลาให้คนได้ไปกราบไปไหว้ไปนั่งรบแดดรบฝนเข้าใจว่าเริ่ม
ครับปู่
อันนี้ก็เป็นบุญสร้างห้องน้ำเวลาปวดท้องเอาเริ่มสิเล่นไปใช้เอามันบ่มีห้องน้ำมันก็ลำบากมันบ่เริ่ม
ครับปู่
ก็ต้องได้ไปข้างทำให้คนได้ปลดทุกข์นะอืมยืมเก็บทองใจสิขาดนานเลยมันยืมออกตายแค่กูตายแค่กูตายแค่ทำเรื่องห้องน้ำไม่ยืมอ่ะ
ครับปู่
ได้ระบายใช่ไหม
ครับ
เออเข้าขั้นที่เยี่ยมบอกมาได้ว่าว่าหันให้ว่าหันอืมท้องมือแล้วโอ้โอ้กูตายกูบ่ไหวเลยว่าสั่งมาเป็นจังซั่นเออนั่นน่ะ เพราะฉะนั้น อืมที่แม่ครูได้พาลูกร้านคือพาลูกร้านค่ะคือพิจารณาจากองค์ปู่ใหญ่ของเราแล้วนะลูกนะอืม จังได้ลงมือคือจังได้ลงมือขางนะอืม เข้าใจไหมอีนางนะเนาะอืมเออรับขันด่วน อืม อันนี้ผ่านมาทางช่องยิ้มเนาะนางชุติกรคันพิโรมพร้อมกับนางสุมาลีเราทอง โอ้เราไงบ่มันเราทองหรอกยืมเราไงอืมอาขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานอายุวันนะสุขะพละนะลูกนะอืม
ครับปู่ สาธุ สาธุครับ
เฮงๆแล้วก็รวยๆนางปันจรถท่าดืออืมถวายอีพ่อสองพันบาท ขอแล้วพอขอช่วงบ่ายของแล้วพอตรงแล้วพอตรงเป๊ะเลยว่าทำบ่ายของมาบอกแค่อีกบ่ายของ
ครับผม
อืมบ่ายของน่ะ จากนาฬิกาหืม
อั่น
สิบสี่นาฬิกาจ้ะปู่
สิบสี่นาฬิกา
คือคือว่ะ
ครับ
สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ปู่
บ่
ครับ
นั่นน่ะเขาบ่ได้ถามอีหยังดีกว่ารู้จักว่าคือว่าบ่ายของมันก็จุดศูนย์ศูนย์น่ะยืม
ครับปู่
อืม แต่ว่าบาดนี้มันบ่ออกตรงน่ะจื้อ
มันบอกตรงมันบ่ปู่
อืม มันคือคือนาฬิกามันบ่
ครับ
แม่นบ่คือคือหรือบ่
14 อีหลีติปู่
หือ
ครับ
คือคือหรือบ่บ่แม่นเพราะว่า
บ่แม่นแม่นบ่ปู่
อืมห้างโอ้ห้างบ่แม่นห้างห้าง
อันนั้นบ่ายสามเกือบสี่โมง
อืมบ่แม่นนะเนาะประมาณบ่ายสามมันจังจะถูกต้องบ่แม่นบ่
ครับ
อืม เอาเป๊ะหรือพอว่าค่ะ เอาเป๊ะหรือบ่อืม
ครับ
สิบเก้าเท่านั้นเอาเป๊ะ
สิบเก้า
19แม่นบ่ปู่
เอาคำว่าได้อืมคำว่าได้สิบเก้านี่อืมเอาสิบหกแล้วอืมแล้วอืม
ครับปู่
มือทางเหนือสิบเก้าแล้วก็สิบหกนะเอาช่วงบ่ายของบ่ายสามเนาะเอาเอามือโขกมือหลับมือโขกมือหมายเด้อนางปันจะรบนะเอาพี่มีพี่แก้วนะด้วยสติและปัญญา อืม อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเหมือนเดิมเนาะยิ้มเนาะอืมอ่าเออรวมยอด
ครับปู่
รวมยอดอืมได้เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเนาะอืมอ่า
ครับปู่
ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานเด้อลูกหลานได้รวมบุญมากทุกผู้ทุกคนห่างมือดีได้เอาเจริญเจริญนะลูกนะ อืมอ่าอีนางอีนางนักน้อยเอาไปวางไว้ อันนี้ของผู้ได้ อืม พวงมาลัยสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาอืมผ่านมาทางช่องยืม นางระนุชอืมสาลีและครอบครัวเนาะเออพร้อมกับพวงมาได้เก่าพวงถวายปัจจุปัจจัยห้าร้อยบาทอ่าขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืม
สาธุสาธุครับปู่
อืม อันนี้ของใครอันนี้นาง นายกีรัตน์ถักกับนางเพ็ญนภาขอคารวะองค์ปู่ห้าร้อยบาทเนาะอ่าขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงๆแล้วก็รวยๆขั้นอยากคือเรียกก็คือชุดเก้าไว้ลูกเด้อขั้นบ่อยากใจเขาให้ซื้อชุดเก๋อืมนะมันอย่างนั้น
คันอยากถูกให้ซื้อ 19 คันบ่อยาก
แม่น
คันบ่อยากจ่ายซื้อ 17
ขั้นบ่อยากใจเขาว่ามันข้างจะอยู่หามันจะเบาบ่นะเบามันฉุดแดง
ครับปู่ ครับ
ขั้นอยากซื้อเรียกให้ไปซื้อชิปเก้าขั้นบ่อยากใจเขาให้ซื้อชิปเจ็ดอืม
สาธุ สาธุครับปู่
ได้ยินไหมอืม
ยินครับ
อืมเบามันฉุดเดี๋ยวหมาบอกค่ะ
ครับ
เอฟทีผ่านมาทางของแตงโมพารวย อืมเออ อันนี้ก็ผ่านมาทางแตงโมพารวย อืมนางพิชยาพากุยกระโชกสองร้อยสิบเก้าอืม นางมาริริตาสองร้อยเก้าอืมก็คือเสียงดังเอามาคู่สิร้องเพลงใดก็ดอกห้องนะอืมเสียงพอเสียงพอว่ามันเสียงไม่คู่อืมนางอุดรวันยุมาหนึ่งเก้าหนึ่งเอาถวายตำรวจไป เยี่ยม
ครับ
นางอุดรถวายตำรวจไหม
ครับปู่
ถวายหนึ่งเก่าหนึ่งพอว่าเอาเออก็ข้าเขามาจับคือจังไหนพ่อเป็นผู้บอกว่า
ครับ
ตายตายยืมบ่บอกเลยคนเขาบอกแล้วเขาถวายเราเรื่องตำรวจหนึ่งเก่าหนึ่งเออมันคือเป็นจังที่ร่วมบอกกันได้ยังแต่เจ็ดหนึ่งเก้าเรื่อง
ครับ รวมยอดได้เก็ดหนึ่งเก้าอีก
ว่ามันอันตรายตัวนี้เรื่องหนึ่งเก้าหนึ่งมันไม่ธรรมดา
อันตรายติปู่
วันพ่อรบก็รบแล้วยืมเอออืมเอออ้าวขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะอืมอืมรู้ดีเรื่อง
ครับ
ถ่ายหนึ่งเก่าหนึ่งมากรู้อืมถ้า
ถ้ามันมาแล้วได้เอาแล้วปู่
หึคือรักเอาอยู่
จ้ะ สิดักเอา
รักตีหัวมันบ่คือรักตีหัวของหนึ่งเก่าหนึ่งแต่แต่เขาถือว่าจับของเขานะก็ก้อยมันคือว่าไปทั่วชื่อพี่น้องบ่าอืมเออพานมาทางช่องอีหยังแตงโมไหนนางอำนวยพร อืมโบหารเด้อและน้องแม่มอืมถวายองค์ปู่ตาหนึ่งพันบาทจ้างหนังหนึ่งพันบาทหนังว่าท่านเช่าฉายอยู่บ่
บ่จ้ะปู่
บ่ได้เศร้าปู่
โอ้ว่าฝนตกแล้วฉายไปทั่วที่ทั่วแดนเบิ้งหนังปีนทองเว้ยคุ้มรัดหน้ารัดหลังพ่อไปเบิ้งหนังเยี่ยม
ครับ
เออบ่มีคนดอกว่าฉันป้าโชมันว่าผู้ใดนางมึงก็ว่าฉายหนังนะเยี่ยมข้างแค่บ่จบเรื่องกับมือบ่เชื่อไปถามเขาเบิ่งเด้อ
ครับ บ่จบ บ่จบเรื่องก็มีแม่นบ่ปู่
ฝนตกห้ามก่อนปู่
อืมก็ว่าบ่มีคนเบิ่งผู้ใดบ่เบิ่งนางเบิ่งอยู่ฝนตกก็ฉายก็มึงมีหน้าที่ฉาย
ครับ
เงินเก่าก็บ่แม่นบ่
เอาอยู่ครับ
ไปด่าเด้อไปด่าเด้อมึง
ครับ
ฉายให้มันตกว่าปูทางอืม
ครับ
ตั้งทางบ่จ่ายเงิน
ครับ
ว่าให้เขาน่ะ
ครับปู่
คนบ่เบิ่งกับผีเบิ่งก็หันดิ
ซ้ายลัดหน้าลัดหลังแม่นบ่ปู่
มาฉายได้แต่จังไหนให้เธอฉายเครื่องนึงจบแล้ว
ครับ
โอ้ยหนังขาดตอนเรื่องไปใช้หวังเด้อไปช่วงเด้อ
ครับ ครับ
บ่ได้เรื่องเรื่องต้องไปบอกเขานะ
ครับ
ว่ามันมีคนเบิ่งฉายหัวชักหัวขวบมันรู้เรื่อง
ครับปู่
หาเรื่องเครื่องหนังบ่จบกับเช่าแหม
ครับ
อืมเอาแต่หนังเก่าๆวันแหมอืม
แต่หนังเก่าๆแม่นบ่ปู่
เออช่ำชากเว้ย
ครับ
เขาคือได้กับเบิ่งหนังใหม่นะเว้ยเนาะ
จ้ะแล้วแล้วปู่
อืมฉายน่ะ
ปู่สิบห้า
อันนั้นว่าฉายชอดแจ้ง
บ่สอดบ่ปู่
บ่ฝนตกเท่าโลด พ่อจอบเบิ่งดูแหม
ครับ
เออเห็นว่ากระไดเนาะโอ้ยเห็น
จั่ว
ให้มันสมเงินสมคำเพิ่นได้เห็นว่ากระไดเนาะอืม
จั่วมันถูกฝนบ่ได้
ถูกได้
อืม
ไปเบิ่งได้อยืม
ครับปู่
ไปบอกเขาขายเด้อ
ครับ
แล้วงั้นตอนนี้อืมพอตอนก็ได้ยิอืม
ครับปู่
เนาะ
ครับ
เมื่อคืนนี่ก็ขายบ่จบ
มื้อคืนก็สายบ่จบติปู่
บ่เมื่อคืนนี่
ลัดครึ่งลัดกลางแม่นบ่
ไปถามเขาเบิ่งดูเขาขายจบบ่เมื่อคืน
ครับครับปู่
บ่จบพอนางไปทวงเบิ่งเอาเขา เขาขายหนังแบบใดเขาเอาเงินเต็มเพราะว่าถึงมาถามอีนั่งหลานอืม
ครับปู่เดี๋ยวกินจะไปนั่นให้ปู่
อืม บอกขายโลดบ่มีคนเบิ่งก็ขายโลดเข้าใจบ่เขาเบิ่งดูว่าจังซั่นอืมปู่ตาไปตรวจคุกคืน
ครับ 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 ครับ
อืมปู่รีบจมอยู่หั่นอืมขายบ้าๆบอๆมันหยังว่าซั่นอืมขี้คร้านก็ได้มันมาขายพุ่นน่ะ
ครับ
ตรงนี้หรือ
ครับ
เบิ่งขาดตอนเว้ยว่าซั่น
โจมมันปูลูกหลานใจายเงินแล้ว
อืมเบิ่งขาดตอนว่าซั่น
ครับ
อืมฝนตกไปหยังเขาบ่เปียกไหมรุ่นว่าซั่น ผู้ชายก็บ่เปียกไหมเรื่องเขาอยู่ในรถแหม
แม่นอยู่ปู่
แม่น
เออมันจะต่อเปียกคือๆน่ะก็ยังเช่าฉายอยู่แหมอืมบ่เชื่อไปถามเขาเด้อ
ครับ ครับปู่
พอถึงนะตัวพอบ่ได้นะ
ครับ
เอาเงินง่ายๆบ่ลูกหืออันนี้คือการจมนะยืม
ครับปู่
โอ้นานเนาะฮะว่าการหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มไปถามให้ปู่
เออ อันนี้จ่ายเขาไปหนักน้อยหนักแน่ให้เขาบอกอืม
ค่ะปู
เออ อ้าวนางอำนวยพรโวหารเด่นทำมันโขกมือดับมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืมเออผู้ใดว่ากูบ่ขายว่าค่ะปู่ตาว่าคือเด้อ
ครับ
เอามาของใจบอกมันมาถามพออืมนางออนอนงเคมือถวายน้ำปู่ยี่สิบห้าแผ่นเนาะลูกเนาะอ่าขอให้นั่ง ออนอนงเคมือให้มือโขกมือดาบมือโขกมือมันอายุวันนะสุขภาพหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญอืม
การยากค่ะ
เออเห็นว่าบ่มีคนเบิ่งก็เฮ็ดไปทั่วคือเอออีนักการน้ำไปเบิ่งหนังบ่มื้อแลงอืมบ่ไปก็ขี้คร้านว่าซั่น
การยาวไปเบิ่งหำว่าซั่นปู่
จะได้ไปอั่น วันเกิดพ่อหำเจ้าค่ะ
อืมแต่ฮู้จักกูก็ทำท่าถามว่ายังบ่ไปเบิ่งคือเก่าอืมทำไมผู้บ่พาไปอืม
เจ้าค่ะ
อีนางการยาวจะไปธุระอีพอขอกราบคารวะองค์ปู่ตาปู่ชื่อพระขาวอืมอ้าวผ่านไม่เป็นไรเนาะเอาไปด้วยกันเมื่อเรียนพ่อจะไปกินก้อยอยู่นะ
เจ้าค่ะปู่
เนาะ จะไปกินซอยจุบ้านหำอยู่นะอืมโอ้ยหำเอ้ยเอาขมขมๆเนื้อหำอืม
ผมบีผมใหญ่ๆติปู่
จังสันพ่อบ่ให้
แตงโมค่ะ
พ่อบ่ให้ตีบนะหำนะนางแตงโมขอกราบคารวะ เมื่อเรียนให้ลูกไปนำไหม ก็ต้องไปถึงไม่ไปได้ไง
จ้าปู
ก็ออกค่าน้ำมันให้แล้วคนละเก้าสิบเก้าสิบไง
จ้าปูจ้าจ้า
เออ ยืมเข้าไป คนละเก้าสิบโอเคั
ครับ คร บปู่สาธุสาธุครับ
เนาะ อืม อันนี้ของนางนาคน้อยอืมนี่หอยนาคน้อยนาคไงเนาะอืมเออหรือว่านางฉันชนาว่าค่ะสะสมสร้างบุญกับองค์ปู่อะขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันจะมือแรงจะไปเรื่อยเด้อเขาให้ไปเต้นไปฟ้อนจะไปเรื่อยน้ำคือดินเขาถือกับข้อเอาอืมนั่งนาคน้อยอืมเนาะ
จ้ะหมดแล้วค่ะ
เมื่อเดี๋ยวบอกมาทางนี้ว่ะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเสียเอกถอดเหวนขี้นี่ยังไม่หมด อืมเอาอีกแล้วพอก็ว่าดูนะเรื่องนี้เออเขาเขาว่าพวกเป็นหนี้เขาว่าคนบ่มือสมองว่าซั่นบักเสียเอกช่างข่าวมันช่างว่าให้คนเขาเขาว่าเป็นหนี้เขาก็มือสมองอยู่เด้ออืมกูเขาก็เป็นหนี้บ่มีความคิดกูนะมันว่านั่นมันเป็นหนี้มันเว้าเป็นเป็นบอกเด้นั่นมันบ่เป็นหนี้น่ะ คือว่าไปเว่าไปแนวใหม่อืมอืมมันช่างปืนแค่อืมเป็นหนี้ตัวคนมีความคิดว่าทางมันว่า อันแสดงว่าคนบ่เป็นหนี้บ่มีความคิดคือบ่แค่อื่นมันช่างหาว่าคนบ่บอกแค่อื่นมึงก็บอกง่ายเลยเด้อแล้วอ่างว่าเขียวงงทุกมือนะเด้อกูเขียวงงกูก็เป็นหนี้รู้แล้ว
ครับ
เงิดบ่เยี่ยมอืม
เงิดอยู่ครับ
เออหาหัวมันถอดให้มันเป็นทุกหันนะ เออ อ้าวเอฟทีฝากทางช่องบักเคพารวย มันพารวยอีหรือบ่เรื่อง มันคิวว่าเรื่องมันคิวคือพอบ่เออเอาให้ลูกร้านที่ร่วมบุญมาให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาภระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอาเจริญเจริญอืมนะจะเรื่องเหมือนกันละอืม มึงไผตกต่ำหรอกอืมมือแต่ผู้ลางคนอาจจะตกโต๊ะอืมถ้าอยากนอนหลายนะนางสาวจุธารัตน์ทองลืออืมร่วมบุญกับองค์ปู่มา ครั้งที่หนึ่งห้าร้อยครั้งที่สองห้าร้อยครั้งที่สามห้าร้อยรวมเป็นพันห้าอ่ะก็พันห้าผู้ใดเสียว้ายยืมไปสามดอกนี่ยืม
ครับปู่
ไปจ่ายให้ลูกหลานดูด้วยเนาะ
ครับ
ช่วงบ่ายจัดเลยลูกจัดด่วนเลยช่วงบ่ายสิบเจ็ดนะลูกสิบเจ็ดอืม
สิบเจ็ด
อ้าวให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้นางสุธารัตน์ทองลือสิบเจ็ดสิบเจ็ดนะลูกนะเอาเจริญเจริญอืมลูกหลานหลายถูกหลายคนเนาะ
สาธุสาธุครับปู่ ครับ
เออนางเช้าอรุณพรอะไรฟองสมุดว่ะ
จ้าปู่
ห้าร้อยบาทงอสอขวัญใจณนวลสูงณสูงเลยโอ้ยมาโน่นสูงเลย อืมนางสาวสุกัญญาชมดอนบอกมันชมดอนหรือขมดอนเนาะเขียนหนังสือเนาะก็จะขี้ข้านเนาะหาปากกาบ่ได้บ่ลูกหือ
ค่าหมดหมดพอดี
เทั้งดำเทั้งแรงเนาะลูกเนาะจะดูเบิ่งมันบ่ลืม
ครับปู่
พอดูเบิ่งก็เด้อลืมคันบ่มีแว่นขยายเรียบร้อยเด้อพออืม
ครับ
นอสองพันเงา พันเงาว่าซั่นยืม
ครับ
แกงกระโทกห้าร้อยบาท อืมอ้าว ขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบทุกผู้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ถูกหวยทุกวันทุกวันนะลูกนะอืมมาว่าอย่าลืมแค่คำอวยพรพ่อก็ถือแล้วลืมเนาะ
ครับปู่
นางมณีวันจันทนะชาติอืมปากจะทงทางบุญสามร้อยบาทให้แม่ครู่เออ แล้วก็ให้บักเชียอีกบักเชียอีกได้ร้อยหกแม่ครู่ก็ได้ร้อยเดียวอะ
ร้อยหนึ่งจ้ะปู่
มันไปเลขหกได้ยืมร้อยหกได้ยืม
106แม่นบ่ปู่
มันเอาเปรียบแม่ครู่ได้ยืม
ครับ
หกบาทนี่
ครับ
มันคือนั่งหนักน้อยมันร้อยหกว่าอย่างนี้
ครับปู่
แม่นค่ะ
หาโกงคนมาบอกเสียอีกไม่คู่หนึ่งร้อยบอกเสียอีกร้อยหกว่าใช่ยืมร้อยหกมันก็ยืม
ครับ ถูกต้องเลยแม่นบ่ปู่
คือจ้องตัวเนี่ยบางดูเขียนอยู่เนี่ยว่าเห็นตัว
หนึ่งหนึ่งศูนย์หก
ครับปู่
บอกเสียอีกคือเป็นคนเขียน
ครับ
อ่า ให้นางมณีวันให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะเธอจะไม่ก็เขียนน้อยพอเขียนหน่อยๆก็ได้ หาซื้อหาชมไปก็ได้ละอืมนางนาชิชา นาวาบุญนิยมหนึ่งพันบาทเนาะเออให้ชื่อเรียบร้อยนะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้นายบรรลบโพนกองถึงอืมนางดวงจันทร์พิชัยเชิดหนึ่งพันบาทพร้อมกับนางคุณวราวงศ์จำป้า ถวายองค์ปู่หนึ่งพันบาทพร้อมกับให้ทีมงาน อีพ่ออยากให้คุณวรามาอีพ่อต้องให้ลูกนะงวดนี้ค่าเครื่องบินเอาไปเลยจัดไปจัดด่วนอีนางอะไรนะ
คุณวรา
คุณวราวงศ์จำปาจัดด่วนคลิปเก่าคลิปเก่าแล้วลูกเด้ออ่ะเอาให้ได้ให้ได้มาหาพ่อนะลูกนะอาหารมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะ
สิบเก้า สาธุสาธุครับ
อืม อันนี้นางพรนิพาดิเชิดชัยอืมถวายพระชมฉางปั่นน้ำกันเนาะลูกเนาะอ่าโชคมาแล้วก็ร่ำรวยทุกคน อืม มาอืมหมดยัง
ยังค่ะปู่
เออนางทองวันมงคลมะไฟเออร้านก๋วยเตี๋ยวจ้า วันนี้ถวายองค์ปู่สามพันนางจวนอินยาภูมิสามร้อยบาท ให้แม่ครูด้วยให้ติ๊บให้ตับ วันนี้จะใส่ลูกชิ้นกี่ลูกเพราะว่าเขาจะค่อยขายดีใช่ไหมอืมนางทองวัน เอาจังคือจะขายก๋วยเตี๋ยวดีมันมามึง
จ้าปู่
ให้มันเหมือนจะเว้นหรือปะอืม เออ ให้เขาเหมาหมดเลยช่วงบ่ายสามปะหายค่ำก็ถึงมันกินได้เอาไปสามปะพอดีงามๆมันวะ ไปให้เอื้องก็ก็ไปเหมาไป
จ้าปู่
ไปไหมเหมาก็จะไม่ไปไหมนะเหมาโอ้ยออกแขวว่องอยู่แล้วยืมแขวพ่อรู้มือเข้ายืม
ครับปู่ เขียวรุดมาเศร้าอีกติปู่
โอ้แขวว่องเลย
รุดจักเหลี่ยมแล้วปู่
เก้าชิบเหลี่ยม
เก้าสิบเหลี่ยม
รู้คนรู้เกินเรื่อง
ครับปู่
เออรู้เก้าคลิปหมายเรื่องรู้โล่งเลยยืมรู้โล่งเก้าคลิป
ครับ รุดรุดลงเก้าสิบ
อืมงืดบ่ยืม
เงิดอยู่ครับ
บ้านเมืองเขามือเขียวว่าหอดเก้าคลิปมือพอคนเดียวละมือเก้าคลิปน่ะ
ครับ
อืมไปจะงืดบ่ยืม
เป็นแต่เงิดอยู่ครับ
เอาไว้หมองได้เด้องืมเก้าคลิปอืมทั้งเครื่องทั้งไตอย่างนี้เอาไปมืดนั่นนะ
เอาไว้เทิงเทิงใต้เทิงเทิงใต้มันบ่ปู่
หลุด
เออไปยังไปเหมาแล้วก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ
ครับ
ให้อีนางก็ก่อยไปเหมาช่วงบ่ายเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบ
จ้าปู่
เจ็ดสิบลูกชิ้นก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบเออ
จ้า
เออรับรองว่าก๋วยเตี๋ยวขายดีพ่อเหมาให้แล้วนะอืมเหมาเจ็ดสิบไปอีนางก็ก่อยจัดไป
จ้าปู่
นะอืมอ่ะให้มันได้ข้างบ่เหมาบ่ได้กินลูกร้านอืม
ครับปู่
บักนายเอกชัยพวงหูยางกับอีนางวิไลวันกล่องก่อยร่วมสะสมทางบุญสองพันบาทเออคือรู้เออไปเมาลูกขึ้นเขาไปเจ๊ซื้อ
จ้าปู่
อืมว่าก็บอกเสียเออไปแก้มาช่วยกันเมามาแก่คนน่ะ
จ้า
ครับ
หูจักบอกเก๊คือเมาหมดเลยเมามาแก่คนเอาแค่รถบอกเสียเออมากก็ได้เออ
ปู่
บักนาได้
จ้าปู่
ครับ
ขั้นนั้นน่ะไป
ครับ
เอาไปอย่างนี้เด้อจัดด่วนไปไป
ครับ
มันคือว่าทางการเนาะ ให้มันได้ อืม เอามาแก่เขาแล้วทำมันถือว่าทางบ่ายคือ
ครับ
จ้าปู่
บ่ายสามเออเอามาแก่เขาชุ่มบ่มีใครเขาได้กินน้ำแล้วอืมเก๊กซึกเท่านั้นน่ะ
ครับปู่
ลูกชิ้นกับเก๊กซึกมวยอยู่
ครับ
เออน้ำบักข้าวกับแค่ไปเรื่อง
ครับ
อ๋อหาก๋วยเตี๋ยวให้กินจักถ้วยเถอะ
จ้าปู่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวเอาพิเศษครับเป็นไง
จ้าเดี๋ยวสั่งให้จ้าปู่
ทางด่วนนี่ชิปเกตนะ
จ้า ได้เจเอกชื่อ
เออถ้วยละสิบเกตบาทไปไปเอาด่วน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 เนาะ
ครับปู่ สาธุสาธุ
จ้า
มันคืออยากไหมเรื่อง
ครับ ครับปู่
คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชิปเกตนะ
สั่งด่วนเลยบ่ปู่
ทางด่วนจัดด่วนไป
ครับ
เออให้มันชมถึงทีแล้ว อืม อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกเจริญเจริญ
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ